ความเชื่อที่แท้จริงนั้นจะต้องแสดงออกมาเป็นการกระทำเหมือนกับผู้เชื่อชาวเมืองเธสะโลนิกาที่มีความเชื่อแท้ที่มั่นคงเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์เขาได้ละทิ้งโลกเคารพและหันกลับมาหาพระเจ้านะครับดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างเพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และเที่ยงแท้
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life รายการที่จะช่วยให้พี่น้องได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำทุกวันกับผมเอกกิติศักดิ์สิริคุณพรวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่1ข้อที่1ถึง10ด้วยกันนะครับ
1 เธสะโลนิกา บทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 10
เปาโล ซินวานัส และทิโมธี เรียนคริสตจักรของชาวเมืองเธสะโลนิกา ในพระเจ้าพระบิดา และพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้พระคุณและสันติสุข ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เราขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพวกท่านทุกคนตลอดเวลา และเมื่ออธิษฐานก็เอ่ยถึงท่านเสมอ ต่อพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเรา คือรำลึกถึงความเชื่อของท่าน ที่แสดงออกเป็นการกระทำ ถึงความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนัก และถึงความทรหดอดทน ซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พี่น้องทั้งหลาย ผู้เป็นที่รักของพระเจ้า เราทราบแน่ว่า พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรท่านทั้งหลายไว้แล้ว และข่าวประเสริฐของเราที่มาถึงท่าน ไม่ได้มาด้วยถ้อยคำเท่านั้น แต่ด้วยฤทธิเดช ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และด้วยความมั่นใจอันเต็มเปี่ยม ท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่า เราเป็นคนอย่างไรในหมู่พวกท่าน เพราะเห็นแก่ท่าน และท่านก็ทำตามอย่างของเรา และขอองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยที่ท่านได้รับคำสอนนั้น ด้วยความยากลำบากมาก แต่ท่านยังมีความชื่นชมยินดี ซึ่งเกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะเหตุนั้น ท่านจึงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อแล้ว ในแคว้นมาซิโดเนีย และแคว้นอาคายา เพราะว่าคำสอนเรื่ององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้เลื่องลือออกไปจากพวกท่าน ไม่ใช่แต่ในแคว้นมาซิโดเนีย และในแคว้นอาคายาเท่านั้น แต่ความเชื่อของท่านในพระเจ้า ได้เลื่องลือไปทุกแห่งหน จนเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เพราะคนเหล่านั้นร่ำลือกันว่า พวกท่านให้การต้อนรับเราดีขนาดไหน และกล่าวถึงการที่ท่านได้ละทิ้งรูปเคารพ และหันมาหาพระเจ้า เพื่อรับใช้พระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่และเที่ยงแท้ และรอคอยพระบุตรของพระเจ้าจากสวรรค์ ซึ่งพระองค์ทรงให้เป็นขึ้นจากตาย คือพระเยซู ผู้ทรงช่วยเราให้พ้นจากพระพิโรธที่จะมีมาภายหน้านั้น
ความเชื่อแท้นั้นจะต้องแสดงออกมาเป็นการกระทำอาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายถึงผู้เชื่อที่คริสตจักรที่เมืองเธสะโลนิกานี้นะครับว่าขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกาที่มีความเชื่อที่ยังเชื่อตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อในจดหมายที่อาจารย์เปาโลเขียนได้ใช้คำว่าความเชื่อของพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกาที่แสดงออกเป็นการกระทำถึงความรักที่ชาวเมืองเธสะโลนิกานั้นเต็มใจทำงานหนักและถึงความทรหดอดทนนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อการกระทำเราเห็นถึงว่าสิ่งนี้จะต้องสอดคล้องกันนะครับซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ครับขอให้เรามีความเชื่อที่เกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์ถึงแม้ว่าผู้คนในโลกนี้นะครับสังคมรอบๆตัวเราปัจจุบันนะครับอาจจะเต็มไปด้วยความหดหู่และความสิ้นหวังแต่พี่น้องครับให้เรามีความเชื่อที่เกิดขึ้นจากความหวังในพระเยซูคริสต์ด้วยกันเถิดครับให้เราเองตระหนักอยู่เสมอว่าตัวตนของผมและท่านนั้นเราเป็นลูกที่รักของพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาและพระองค์ได้ทรงเลือกสรรทั้งท่านและผมไว้แล้วนะครับพระองค์ได้ทรงเลือกท่านและผมด้วยข่าวประเสริฐและไม่ได้มาแค่ถ้อยคำเท่านั้นแต่ด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ข่าวประเสริฐหรือข่าวดีนั้นนะครับได้ไปถึงพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกาทำให้เกิดความหวังที่มีในพระเยซูคริสต์พี่น้องครับให้เรามีชีวิตเป็นส่วนหนึ่งถึงการนำข่าวดีหรือข่าวประเสริฐไปถึงผู้คนให้เราอาศัยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับไปด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์แล้วเราจะเห็นการเกิดผลที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นการที่เราเองนำคนหรือการใช้ข่าวประเสริฐนั้นนะครับไปถึงผู้คนผลนั้นไม่ได้เป็นเราเป็นผู้กระทำแต่พระเจ้าจะเป็นผู้กระทำให้สำเร็จอาเมนไหมครับเหมือนกับพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกานะครับที่เขาได้รับข่าวประเสริฐและเขามีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่ทำงานในใจเขาพี่น้องที่ชาวเมืองนั้นที่เชื่อในพระองค์ได้สำนึกบาปนะครับได้มาถึงความเชื่อในความจริงของพระเจ้าและเมื่อพวกเขาได้รับพระคำพระเจ้าเขามีใจที่ยอมและก็เชื่อฟังต่อพระคำของพระองค์เมื่อเขาได้เชื่อฟังยอมต่อพระองค์แล้วชีวิตก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นชีวิตใหม่เราจะเห็นได้ว่าพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกานั้นได้เปลี่ยนแปลงไปจริงๆในพระเจ้าบอกว่าเพราะเหตุนั้นพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกาจึงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อแล้วในแคว้นมาซิโดเนียและแคว้นอาคายานะครับจะเห็นว่าไม่ใช่แค่เป็นแบบอย่างเฉพาะในเธสะโลนิกาเท่านั้นแต่ว่าเป็นแบบอย่างออกไปแล้วก็ในถัดมานะครับได้พูดอีกว่าเพราะว่าคำสอนเรื่องพระผู้เป็นเจ้าได้เลื่องลือออกไปจากพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกาไม่ใช่แค่แคว้นมาซิโดเนียหรือแคว้นอาคายาเท่านั้นแต่ความเชื่อของพี่น้องที่เมืองนี้ได้เลื่องลือพระคัมภีร์บอกว่าไปทุกแห่งหนพี่น้องครับเป็นคำที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่ามันมีพลังมากเลยว่าความเชื่อของพี่น้องที่นี่เลื่องลือไปทุกแห่งหนถ้าเราจะเข้มแข็งในพระเจ้าและเราเชื่อในพระเจ้าให้ข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชในการทำกิจของพระองค์ในใจของเราให้เรามีผลของพระวิญญาณและให้เลื่องลือไปทุกแห่งหนที่เราไปดีไหมครับให้ชีวิตของเราเหมือนกับอาจารย์เปาโลนะครับที่อาจารย์เปาโลบอกว่าเราไม่ต้องพูดอะไรอีกนะครับเพราะคนเหล่านั้นล่ำลือกันว่าพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกาได้ทิ้งรูปเคารพและหันมาหาพระเจ้าเพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และเที่ยงแท้ให้ชีวิตของเราเป็นแบบนี้ครับที่เราเองจะละทิ้งรูปเคารพกลับมาพระเจ้าและรับใช้พระเจ้าที่เที่ยงแท้ด้วยกันให้ชีวิตของเรามีความเชื่อที่แสดงออกเป็นการกระทำซึ่งเป็นชีวิตที่สอดคล้องไม่ได้เพียงแต่พูดหรืออ่านพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นแต่การที่เราพูดการอ่านพระคำพระเจ้า จะออกมาเป็นการกระทำเป็นชีวิตที่สอดคล้องสมกับที่เราเป็นบุตรหรือเป็นลูกที่รักของพระเจ้า งานรับใช้พระเจ้าเป็นงานที่มีคุณค่ามากครับเป็นงานที่เราทำเรารู้ว่าเราทำเพราะเป็นวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเราเรามาจากพระองค์เพราะนั้นเมื่อเราได้ทำรับใช้สิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์หรือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างเรานั้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะพระเจ้าทรงรู้จักท่านและผมดีที่สุดให้เรารับใช้พระเจ้าด้วยกันรับใช้พระเจ้าผู้เที่ยงแท้และยังทรงพระชนอยู่เมื่อเราได้ศึกษาพระคำพระเจ้าเราจะได้รู้ถึงทัศนะของพระเจ้านำมาซึ่งสิ่งที่ชีวิตเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงงั้นการเชื่อฟังพระเจ้าจึงเป็นคีย์สำคัญที่เราเองจะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นกุญแจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ชีวิตของเรานั้นได้เติบโตขึ้นและเกิดผลในฝ่ายวิญญาณสิ่งที่ผมอยากจะนำพี่น้องได้ใคร่ครวญด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับให้เราเองที่จะนึกถึงว่าพระธรรมตอนนี้เองเนี่ยเมื่อเราได้เห็นตัวอย่างแบบอย่างสิ่งที่อาจารย์เปาโลเขียนชื่นชมนะครับยินดีกับพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกาที่ได้เป็นแบบอย่างนี้พระธรรมตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงความคิดอะไรของท่านบ้างนะครับอาจจะเป็นคำถามในเช้าวันนี้ที่พี่น้องอาจจะใคร่ครวญในระหว่างวันนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคทำให้ชีวิตของเราไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้นะครับหรืออะไรที่เป็นรูปเคารพที่เรายังยึดยังถือไว้ไม่ยอมที่จะทิ้งให้เวลานี้ท่านได้มอบสิ่งเหล่านั้นให้กับพระเจ้าจัดการได้หรือไม่นะครับผมอยากให้เป็นคำถามที่เราได้ใคร่ครวญตลอดทั้งวันนี้นะครับให้เราเองมีความเชื่อด้วยกันนะครับและความเชื่อนั้นต้องแปลงออกมาเป็นการกระทำถึงแม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากถึงแม้อาจจะต้องเผชิญกับความรู้สึกต่อสู้ภายในใจที่เราต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างแต่พระธรรมตอนนี้ได้บอกให้เราว่าจงมีความชื่นชมยินดีซึ่งเกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทำงานในใจเราทุกคนนะครับให้เราเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็ในเวลานี้เราอธิษฐานร่วมกันครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้อยู่ในเราทุกคนเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้นำความชื่นชมยินดีและเราขอมอบชีวิตของเราในเวลานี้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงอยู่เหนือชีวิตของเราควบคุมชีวิตของเราและชีวิตของเรานั้นได้เกิดผลในฝ่ายวิญญาณถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในเวลานี้ทั้งข้าพระองค์แล้วก็พี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้เราขอมอบแล้วก็เข้ามาหาพระองค์เพื่อจะให้พระองค์ได้ทรงช่วยให้เราเองมีกำลังขึ้นในพระองค์ในการที่จะจัดการเผชิญกับสิ่งต่างๆที่เราต้องปล่อยออกไปละทิ้งออกไปที่เป็นอุปสรรคให้เราเองไม่เติบโตกับพระเจ้าทิ้งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นออกไปที่เป็นสิ่งทำให้เราเองไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ปรารถนาให้เราทั้งหลายนั้นได้เกิดผลเพื่อพระองค์ให้เราเองขอบพระคุณพระองค์และก็พึ่งพาพระองค์ขอพระเยซูได้ทรงนำเราทุกคนอธิษฐานด้วยความเชื่อและด้วยความไว้วางใจและพึ่งพาในฤทธิอำนาจของพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามทั้ง YouTube และ Facebook ของ CGN THAI นะครับและพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพี่น้องสามารถที่จะสนับสนุน CGN THAI นะครับไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานหรือการถวายเข้ามาได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ